สีเสียงจากโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร
โฮมโฮมสักอย่าง
ให้ท่านได้ชมนะคะ
เพราะว่าอันเดี๋ยวนี้แดดลมลมตกแล้วบาด โฮมสักก็ได้ครับ
โชคดีไป
ขอบคุณสจคมกนกนภากุลพร้อมด้วยคุณดารณีบุญนาคที่ให้การสนับสนุนขบวนที่สวยงามผ่านไปแล้วนะคะและติดตามขบวนต่อไป
นั่นแหละวะ โอเค
ย่างอีกเก้าขบวนได้พี่น้องอยู่ทั้งบ้านตัดสินใจมาชม ชมประเพณี บั้งไฟบุญบั้งไฟพนมไพร ค่ะตามด้วยบั้งไฟ สวยงามนะคะเอใหญ่ ลายวิจิตรการตาค่ะทั้งขบวนฟ้อนรำและก็บั้งไฟเอสวยงามเข้าประกวดในประเภทบั้งไฟเอใหญ่ ขอบคุณนายกธินกรบรรณโคตรและทีมงานบริหารจาก
พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติลำดับต่อไปนี้ท่านจะได้พบและความสวยงามความอลังการ ของคนไกลบ้านทีมงานคนไกลบ้านครับ จากทีมงานนะครับคนถือป้ายด้านหน้าสวยที่สุดแล้วนะครับ นางสาวเบญจมาพรพินนะครับ ชื่อเล่นน้องน้อง เบนนะครับน้องเบนครับส่วนสูงนี่ร้อยหกสิบเจ็ดครับน้ำหนักห้าสิบ เอ็ดนะครับแล้วก็อาชีพในปัจจุบันนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีนะครับที่ การบัญชีของมหาวิทยาลัยสารคามครับ อันนั่งป้ายลูกลาหันหน้ามาทางนี้เด้อ ชุดนี้เด้อ ชุดที่สวยที่สุดนะครับในชุดนี้นะครับในข้อมูลนะครับที่ขออนุญาตนำเรียนประจำมาต่อไปว่าคนถือป้ายผ่านเลยนะครับชุดนางรำนี่อลังการสวยงามมากนะครับ นางรำทั้งหมดสี่สิบห้าคนนะครับผู้ฝึกสอนนะครับคุณปรีชาป้องกันและก็ครูคาวีพุทธคีครับเจริญครูแพนนะครับดนตรีประกอบเป็นดนตรีพิณกลองยาวนะครับแล้วก็ท่ารำนี่ มีทั้งหมด ห้าท่าด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยท่ารำบู
เ
ำตาเอ้ย น้ำตาไหลไหลน้องพื้น แสนโลกลมทุกวันคืน นอนสะอื่นพอหูเคิม การจากไปของพ่อหลวงราชการโน ที่เก่าไทยเอาเศร้าดอกมนมง โอ้ องค์ภูมิพลทะลุนกล้าว เสด็จจากไทยเฮาบ่มีหวน บอกลูกไทยหลานไทยทั่วทั้งมวล พอเพียงล้วนรักสามัคคี เท่านี้ เอ่ย แล้วพ่อ เอ่ย แล้วขอให้คุณนอนนุนคำ บุญที่พ่อเคยทำ ทรงพระองค์เจ้า ดวงกระมง เสด็จสู่แดนทอง บนสวรรค์นอสันฟ้า เทวา ไทย น้อมสงพรเอ้ยเทวา ไทย น้อมสงพรโอ้ยเด้ น้องเอ้ย โอ้ย เด้อพ่อ เด้อ
น้ำตาไกลสีออก
พี่น้องเอ้ยมามาแล้วขณะคนไก่บ้านมามาแล้วเสียงเจ้าแซวพวกพี่น้องห้องมาใส มาเบิ่งเด้อขบวนฟ้อนบั้งไฟ ของลูกหลานที่วาดไว้สิดีแท้แม่นซ้ำใดพี่น้องเอ้ย และจำไว้ดีเด้อพี่น้องของถิ่นไทยอีสาน ผู้มีจิตใจงามอยากสิถามบัดยามฟ้อน และคณะคนไก่บ้านมามือนี้ขอเอาเสียงมาเป็นตัว มูลมังเฮาตัวพ่อศิลปะภาคพื้นอีสานนั้น ให้รักษา แล้วมาประกวดขบวนเซิงในมือนี้ให้น้องพี่มาคอยเชียร์ถ้าเบิ่งดูบทก่อนบ่ละปะพานนอกันแจง และการแสดงในมือนี้ดีบ่ดีให้เชียร์ส่งและสาวบ้านทงโนลูกทงเอ้ย ความหมายมุ่ง ให้ส่งเสริมความหมายมุ่ง ให้ส่งเสริมและเด้อเป็นเด้อ โอ้ย ละนาง
บัวผันกับบัวผันแต่มาเจอกันนี่หน่อยเสียงทองทีมงานคู่ไกล สร้างสรรค์และมอบให้คนไกลบ้านสนับสนุนครับ อ่าจ้า
โอ้ พวกก่อนเฮาโอ้ โอมนะโมลาพุทโธเป็นเขา ไหวคุณเจ้าครูบาอาจารย์ ผู้ ประทานสอนศีลนั้นประเสริฐ ผู้เป็นเลิศทางด้านกาบกร ขอไว้พรชาวไทยทุกเรา หลานสิเว้าเป็นกาเป็นกร เป็นละครขอฝนขอฟ้า ถึงเดือนห้าคอยท่าเดือนหก ฝนบ่ตกให้เฮ็ดบั้งไฟลา ถวายองค์พระองค์พ่อพญา ผู้ทรงฟ้าละทรงฝนให้หำ เป็นประจำหีดพ้องแต่เก่า หลานสิได้เล่าหอดเท้านาคา ให้เจ้าประชาละบ่อึดบ่อยาก บ่ลำบากอยู่อย่างพอเพียง ทรงสำเนียงออกทาลำเซิง ตุงเปิดฟังตุ่มฟังเสียงกอง เป็นทำนองพินแค้นเจ้าใส งานบุญบั้งไฟพนมไพรเฮานี้ ก่อนนอนนอนเด้อสาวผู้งาม งามได้ไผละผู้งามได้แม่ อ่อนซ้อนแท้งานบุญบั้งไฟ ลูกสาวไผบันได้เปิ้งเซิง ปอนลองเบิ่งอ่อนได้อ่อนแอว